เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี Double 12 ตาฉันแล้ว Double 2 ตาฉันแล้ว 5 การได้มาสำเร็จ Double 2 Double 4 การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ 5 ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ชิโย ตาฉันแล้ว Double 2 ตาฉันแล้ว 11 ขโมยสำเร็จ กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ การได้มาสำเร็จ สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน